ค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่วงที่เป็นวันหยุดเข้าพรรษานะคะไกด์แพทมีโอกาสได้ไปแถวบ้านท่าสว่างค่ะ ก็เลยไปถ่ายทำร้านค้าในตลาดผ้าไหมบ้านท่าสว่างนะคะ ร้านนี้ผ้าไหมไม่เหมือนร้านอื่น เพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่า มีการสั่งทอเป็นพิเศษในลวดลายเฉพาะเพราะว่ามีการประกวดเป็นผ้าไหมโอท็อป5ดาวโอท็อป5ดาวก็แปลว่าได้รับรางวัลนะคะโอท็อป5ดาว จึงเรียกว่าผ้าไหม5ดาวที่บางคนหรือว่าบางช่องโพสต์ว่าผ้าไหม5ดาว จริงๆก็คือผ้าไหมโอท็อปนั่นแหละค่ะซึ่งเขาจะมีการกำหนดสีสัน เพื่อไม่ให้ซ้ำบางท่านก็เจอปากกาตรอบสี มองๆแต่ว่าร้านนี้สีสันสดใสถ้าคุณผู้ชมชมในคลิปนี้แล้วเป็นคนต่างจังหวัดแล้วอยากได้ ก็มีวิธีการก็คือไกด์แพท จะพยายามช่วยเหลือได้ก็คือโดยคุณผู้ชมแคปหน้าจอมานะคะ ราคาก็ผ้าไหมราคา 5 ดาวนะคะสำหรับ 3 ตะกอนี้ถ้าไกด์แพทจำไม่ผิดนะ ประมาณ 2,000 อัพ แต่ว่าต่อรองพูดคุยกันได้ เพราะว่าไกด์แพทไม่ได้ถามราคาเนื่องจากว่าตอนที่ไปถ่ายทำนี้ เขากำลังขายผ้าไหมอยู่ค่ะ จึงเป็นมารยาทในการถ่ายทำค่ะ เราก็ไป ถ่ายเป็นภาพไว้ก่อนแล้วก็มาบรรยายทีหลัง วิธีรับชมช่องไกด์แพทไม่ยากค่ะ คุณผู้ชมในกด YouTube ต้องเข้ามากดติดตาม ย้ำไปติดตามแล้ว แล้วก็จำเบอร์ เจ้าของช่องนี้ไว้ว่าเบอร์โทรศัพท์ add ไลน์อะไร ถ้าสนใจในคลิปที่พาเที่ยวนะคะ เป็นคลิปพาเที่ยวเท่านั้น แต่อยากได้ก็จะช่วยเหลือได้เท่าที่ช่วยเหลือได้จ้า ค่ะ เพราะฉะนั้นผ้าไหม3ตะกอ5ดาวที่ไกด์แพทถ่ายทำนี้ ราคาน่าจะประมาณ 2,000 อัพ ไม่เกิน 2,500 จำได้ลางๆนะคะ เพราะว่าถ่ายทำแล้วถามอยู่ผืน2ผืนนะคะ แล้วพอดีมี คนมาซื้อผ้าไหม ก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาแล้วก็ถ่ายทำภาพเคลื่อนไหวแบบนี้ แล้วนำบรรยายทีหลังเนื่องจากว่าการที่แพทถ่ายทำด้วยนะคะ แล้วพูดคุยกับแม่ค้าด้วย คนที่เขามาเลือกชมในร้านค้า เขาจะเดินออกไปนะคะ และบางทีไกด์แพทถ่ายทำด้วยถามด้วย ราคาของในร้านพูดคุยต่อกันคุณผู้ชมก็ไปจำเป็นราคานั้น ซึ่งจริงๆแล้วมันคนละผืน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผ้าไหม3ตะกอที่ร้านนี้นะคะ ที่ตำบลท่าสว่างบ้านท่าสว่างเนี่ย สวยดีไกด์แพทไปถ่ายทำนะคะ ถ้ามาเที่ยว ก็มาซื้อกันได้ ถ้ามาที่ตลาดบ้านท่าสว่าง เพราะว่าอยู่ตรงประตูนะคะ ด้านนอกทางเข้าบ้านอาจารย์วีรธรรม ซึ่งจะมีร้านค้าประมาณสัก 4-5-6 ร้าน ปัจจุบันไม่เยอะเท่าสมัยก่อนนะคะ ร้านนี้เป็นร้านไหมเอกนะคะ ซึ่งอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าไกด์แพทเห็นแล้วแตกต่าง เพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่ามีประสบการณ์การทอ ผ้าไหมอยู่ในวงการนี้ 50 ปีนะคะมีผ้าไหมในเครือพันธมิตรที่เป็นผู้ทอเนี่ยกว่า10 กี่ขึ้นไปเพราะฉะนั้นสนใจก็ดูกันเพลินๆชมกันเพลินๆจุดประสงค์คือให้รู้ว่าตลาดผ้าไหมบ้านท่าสว่างเนี่ยก็มีขายเห็นไหมคะเยอะมากๆนะคะ3ตะกอที่สวยไม่ค่อยจะซ้ำเพราะว่าเป็นการสั่งทอจากเจ้าของร้านนะคะมีการ ผูกขาดไว้จึงเห็นว่าไม่ค่อยเห็นเหมือนที่ตลาดนัดผ้าไหมนะคะถ้าสนใจอย่างที่บอกค่ะว่าแคปหน้าจอราคาประมาณ 2,500 โดยประมาณนะคะถูกหรือต่ำกว่าไกด์แพทไม่แน่ใจถ้ามีใจคุณผู้ชมจะไม่ยากนี่คือผ้าไหม สมปักปูมผ้าปูมนะคะประมาณ3เมตร โดยประมาณนะคะระหว่างที่ถ่ายทำอย่างที่บอกว่าเขากำลังขายผ้าไหมอยู่ก็เลยไม่กล้าถามลวดลายนะคะแล้วก็ไม่กล้าถามราคาแต่ประมาณก็คือ 4,000 นะคะอัพ ขึ้นไปนะคะถ้ามีใจก็ไม่ยากค่ะทุกอย่างถ้าคุณผู้ชมมีใจในการชมคลิปไกด์แพทค่ะแอดไลน์มาถามแคปหน้าจอถ้าไกด์แพทติดต่อร้านค้าได้ถามราคาประมาณแล้วเขาจะส่งผ่านไลน์มาให้ดูแต่ถ้าเกิดว่าขอดูไลน์แล้วไม่ซื้อไกด์แพทจะขออนุญาตงดการส่งต่อเนื่องจากว่าไปรบกวนร้านค้าเขาด้วยนะคะในการที่เราไปติดต่อนี่คือเป็นผ้าไหม ระดับพรีเมียมที่เป็นงานย้อมสีธรรมชาติงานทอจากอาจารย์บันเทิงผู้ที่ เป็นกูรูเรื่องของผ้าไหมย้อมสีธรรมชาตินะคะเป็นคนแกะลายนี่คือ ผ้าปูมแต่ว่า เป็นปูมสีธรรมชาติลายพญานาคราคา หลักหมื่นแน่เห็นไหมคะสวยงามอลังการร้านนำมาให้โชว์นะคะก็เลยไปถ่ายทำก็เลยนำให้คุณผู้ชมได้ชม แล้วถ้าเกิดว่าสนใจ นะคะสนใจก็แปลว่ามีใจมีใจก็แปลว่า1พร้อมจะช้อปปิ้งบอกราคาคร่าวๆและถ้าเกิดว่าราคาคร่าวๆนี้ไม่สนใจก็ชมแล้วก็กดถูกใจแต่ถ้าเกิดว่าบอกราคาคร่าวๆแล้วมีใจ อยากได้ไกด์แพทยินดีช่วยเหลือเพราะว่าจุดประสงค์การทำช่องคือประชาสัมพันธ์เรื่องของตลาดนัดผ้าไหมเรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์แต่คนชมในช่องชมทั่วไทยทั่วโลกอยากได้ก็ช่วยเหลือได้เบื้องต้นโดยการแคปหน้าจอและบอกราคาประมาณนะคะไกด์แพทจำราคาไม่ได้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ